พื่อนครับนี่นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ขยายพันธุ์นะครับ สมุนไพรนะครับที่บ้านพันไม้พอเพียงของเรามีอยู่ไม่เยอะนะครับ เพื่อนมีจำนวนหนึ่งพอเพื่อนๆก็แบ่งไปเยอะแล้วนะครับ รวมถึงอันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ทิ้งก่อน อึ๊บเราแยกเขาก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้คุณหัวหัวนี้ได้มาจาก สวนป่าป้าปลูกนะครับ บ้านคุณยายไวยเนาะแล้วก็อันนี้ที่เรามีอยู่นะครับ นี่ก็คือสบู่เลือดนะครับเพื่อนๆเราก็จะมา แยกสบู่เลือดลงถุงนี่แหละครับ ใส่ดินเบื้องต้นเอาไว้เนาะ ก็ ผสมเลยครับมีอะไรก็ผสมนะครับเป็นดินปลูกได้หมดแหละครับ อันนี้ก็เป็นทรายก่อสร้างนะครับทรายก่อสร้างนี้มีประโยชน์ในการเพาะเมล็ดพันธุ์มากเลยนะเพื่อนๆผมใช้เพาะ ทั้งพุทรานะครับใช้ทั้งผักหวานแล้วก็ นี่ฮะ ส้มซ่าเนี่ยครับนี่ก็จากทรายก่อสร้างเหมือนกันครับ ได้ดินแล้วนะครับ เราก็เตรียมตัว ลงปลูกเลย ครับ นี่นะครับคือ อ่าสบู่เลือดนะครับสบู่เลือดนี่นะครับเขาจะไม่ชอบให้หัวเขาจมลงไปในดินนะครับเขาจะชอบหัวเขาลอยๆหน่อยนะดังนั้นเวลาเพื่อนๆปลูกสบู่เลือดไม่ต้องให้จมนะครับเห็นไหมมีรอยรากแตกละนี่ฮะให้เขาลอยๆขึ้นมาหน่อยนะครับ เอาเล็กๆนี่ก็ใส่สปูสบู่เลือดเหมือนกันนะครับ นี่ฮะรากที่ เหมือนจะมีอนาคตเขาเกิดได้นะครับเราก็มาใส่ไว้ฮะ นี่ครับให้เขาโผล่ขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เกิดแล้วนะเพื่อนเนี่ยเห็นไหมฮะมีสีแดงๆออกเหมือนเลือดเลยตรงนี้ สมฉายาสบู่เลือดแล้วครับ แล้วเขาก็จะเป็นไม้เลื้อยนะเพื่อนนะ ทำ ที่ให้เขาเลื้อยก็ดีนะครับ พอเขาสมบูรณ์แข็งแรงพอเขาก็จะให้เมล็ดเรานะครับแล้วก็ลองทดลองเอาเมล็ดเขาเพาะก็เกิดดีนะครับเพื่อนเนาะ สบู่เลือดนะครับปลูกง่ายนะครับเพื่อน นี่แค่ปลูกสบู่เลือดหกกระถางนี่ดินก็จะหมดละ <laughs> ทำไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆเวลาของเรา มีเยอะอยู่ครับไม่ต้องเร่งรีบครับ ให้หัวเขาลอยๆหน่อย เดี๋ยวดินข้างๆก็ยุบนะครับ อ้าว นี่นะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาแยกหัวสบู่เลือดนะครับในการปลูกเอาไว้เนาะ ก็มีเพื่อนๆหลายท่านสนใจนะครับสอบถามสบู่เลือดเรามาเนาะ <coughs> เรามีแค่สายพันธุ์เดียวนะครับเป็นสายพันธุ์สบู่เลือดตัวผู้ <coughs> เพราะเขาจะออกรากไปเรื่อยๆนะครับเนาะถ้าสบู่เลือดตัวเมียเขาจะเป็นหัวแบบหัวกระบุกอะครับหัวบุกนะเขาก็จะไม่ออกรากอะไรนะครับ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับกับการขยายพันธุ์สบู่เลือดนะครับของบ้านพันไม้พอเพียงสวัสดีครับ